สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้ององุ่น ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม Free Fire ตอนนี้เราก็จะมาทำ ไอ้นี่นะคะ เป็น ชุดควีนตัวแม่จากร้านโมโคนะคะ ก็ก่อนไปสุ่มก็อย่าลืมกด1ไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วย เราคิดว่าตอนสุ่มมันก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
รอบกาชาพันล้านติวติวติวเอาเกลืออีกแล้ว อันนี้ก็เกลืออีกแล้ว โอ้ เกลือพันล้านไปเลยนั่นเนี่ย
เราต้องเกลือแบบนี้แน่ๆเลยก็เดี๋ยวเราไป เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า ไป ก่อนสุ่มมันก็จะมีให้เลือกชุดก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มที่9เพชรก่อนเลยดีกว่า ไปกดเลย skin ปืนออกตาม step เลย ก็สุ่มที่49เพชรต่อเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวไปต่อกันเลยดีกว่า ได้เป็นบัตร skin ปืนมานะคะ บัตร ก็ได้เป็นที่ซูม diamond อีก10แล้วก็ได้กล่องสุ่ม อันสุดท้ายตาม step เลยก็จะได้เป็นชุดนะคะ
กาชา เยียวยาใจ หัวปลาหม้อไฟลำลูกกา ไอ้สัตว์เขียนอีกกูอ่านอีกกูชอบ
ชุดนี้ก็จัดว่าเกลือมากเลย พอชุดก็ออกอันสุดท้ายก็เดี๋ยวเรา ลองไปใส่ชุดนี้ให้ดูกันเลยดีกว่า ชุดนี้ก็จะมีเป็นหน้าด้วยนะคะ ชุดก็จะออกเป็น สไตล์นี้นะคะ
I'll put a little beat into you.
เป็นแบบ มันก็สวยอะแบบเป็นสาวแซ่บอะไรประมาณนี้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะ